อ่ะนะครับมาลองดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะครับตัวอย่างในเอกสารนี้นะครับกำหนดให้ f นะครับก็คือ f x y z เนี่ยก็คือ สอง x กำลังสองบวกสามบวก y กำลังสาม z นะครับบวกสิบนะครับจงหาอนุพันธ์ระบุทิศทางของ x y z ที่จุด p เท่ากับ หนึ่งลบหนึ่ง สองนะครับในทิศทางของ p หนึ่งลบหนึ่ง สองเนี่ยไปยังจุด q นะก็คือลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ลบหนึ่ง ศูนย์ สี่นะครับอย่างแรกเราต้องหาเวกเตอร์ก่อนเวกเตอร์ในทิศนี้ก็คือเวกเตอร์จาก p ไป q เวกเตอร์ p ไป q นะเวกเตอร์คือจุดที่สุดลบจุดเริ่มต้นนะครับ นะก็หายังไงนะครับมาดู x ก่อนนะครับจุดสิ้นสุดของ q ก็คือเท่าไหร่ลบหนึ่งลบจุดเริ่มต้นก็คือลบจุดที่หนึ่งนะก็จะได้เป็นลบหนึ่ง นะครับลบหนึ่งตัวแรกนะ และลบอีกหนึ่งนะครับนี่คือของ x นะนี่คือของ i สิของ i จากนั้นมาดูของ j ต่อจุดสิ้นสุดตัวนี้คือศูนย์ลบกับลบหนึ่งก็จะเป็นอะไร บวกหนึ่ง j จุดสิ้นสุดตัวนี้เป็นสี่ลบจุดเริ่มต้นก็คือสองนะก็คือจะได้สอง k สรุปง่ายๆก็คือจะได้ลบสอง i นะครับบวก j แล้วก็บวก สอง k นะครับก็จะได้เวกเตอร์ออกมาแล้วนะครับอาหาขนาดหน่อยก็ได้ขนาดของ พี คิว ได้ง่ายนะครับขนาดของ พี คิว ก็คือเท่าไหร่ครับ root ของสี่บวกหนึ่ง สี่ใช่ไหมก็ได้เก้าพอดีถอดออกมาเป็นสามนะครับ เวกเตอร์ระบุทิศทางนะครับอนุพันธ์หรืออนุพันธ์ระบุทิศทางนะ differential ของ ระบุทิศทางของอะไร ของ f นะครับในทิศของอะไรทิศของ พี คิว นะครับก็คือจะได้อะไร f dot กับอะไร dot กับเวกเตอร์ พี คิว นะครับ หารด้วย absolute ของ พี คิว นะซึ่งตรงนี้เราก็รู้ absolute ของ พี คิว แล้วก็คือหนึ่งส่วนสาม นะครับจากนั้นมาหา curl เวกเตอร์ พี คิว เราก็รู้แล้วนะครับ นะตรงนี้เดี๋ยวลบนะ นะครับจากนั้นเราก็มาหา curl ของ พี คิว ต่อ นะก็ take ไป take ไปตัวนี้ก็จะเป็น นะครับ สอง x กำลังสอง y กำลังสาม z นะครับเทียบ x จากนั้นก็มาต่อ นะครับ มาต่อด้วยอะไร curl ของ y ก็คืออะไร สอง x กำลังสอง y กำลังสาม z ขออนุญาตไม่เขียนสิบนะครับเพราะว่าสิบมันก็เป็นศูนย์ ต่อมามาหา curl z ต่อ ก็คือ สอง x กำลังสาม y กำลังสาม z ครับ ตัวนี้ออกมาจะได้อะไร ออกมาก็ได้จะเป็น diff แค่ x ก็คือ สี่ x กำลังสองจากกำลังสองจะเหลือกำลังหนึ่ง y กำลังสาม z จากนั้นจะได้อะไรตัวนี้ เทียบ y ก็จะคือ หก x กำลังสอง y กำลังสองจากนั้นกำลังสามลบหนึ่ง z จากนั้นตัวนี้ก็คือเท่าไหร่ สอง x กำลังสอง y กำลังสามนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ออกมาแล้ว จากนั้นก็มาทำการ dot กับเวกเตอร์นะครับ ตัวนี้ออกมา ตัวนี้คือลบสองนะ ตัวนี้คือเทียบ x ก็คือ i ตัวนี้ก็คือ j ตัวนี้ก็คือ k นะครับ จากนั้นเราก็จะมา diff ไม่ใช่ diff สิมา dot dot กับเวกเตอร์ตัวนี้นะครับ dot กันหน้า i คูณหน้า i ก็คือเท่าไหร่ ลบแปด x y กำลังสาม z dot กัน i จะหายนะครับ ตัวนี้ dot กันคือจะได้ตัวเดิมแล้วกันได้หก x กำลังสอง y กำลังสอง z ตัวนี้ dot กับสองตัวนี้ก็จะเป็นสี่นะสี่ x กำลังสอง y กำลังสามนะครับ จากนั้นแทนค่าที่จุดไหน แทนค่าที่จุดอะไรลงไป จุดที่เขาบอกคือจุด P ใช่ไหมจุด P เท่ากับเท่าไหร่หนึ่งลบหนึ่งสองใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งไอ้ตัวนี้เป็นหนึ่ง y จะเป็นลบหนึ่งอ่ะ y จะเป็นลบหนึ่งกำลังสามแล้วก็จะเป็นสองนะครับ ตัวนี้กำลังสามพอตัวนี้ตัวแรกจะได้อะไร ตัวแรกจะได้อะไร ลบแปดคูณกับลบหนึ่งก็จะได้แปด แปดคูณสองเป็นสิบหกครับ ตัวนี้หกคูณกับหนึ่งก็เป็นหกลบหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งนะครับหกตัวนี้ได้สิบสองตัวนี้สี่คูณกับหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง y กำลังสามก็ได้ลบหนึ่งนะครับ y กำลังสามก็ได้ลบหนึ่งก็ได้ลบสี่ตัวนี้นะครับอ่าสรุปได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ตัวนี้ตัดกันจะได้แปด แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ครับหนึ่งส่วนสามคูณเท่าไหร่คูณแปดยี่สิบนะสามเจ็ดยี่สิบสี่จะได้เท่าไหร่ นะได้เท่าไหร่ครับ ได้ เจ็ด นะเจ็ด นะครับได้เจ็ด นะ ได้แปด เจ็ดสามยี่สิบเจ็ด อ่าแปดสามยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะนี่ได้เจ็ดนะครับไม่ได้แปดนะครับ จากนั้นมาดูข้อสองนะครับ มากสุดใช่ไหมมากสุดมากสุดก็คือง่ายๆเลยนะครับก็คือเอา เอาอะไรเลย เอาค่าที่ curl ได้เนี่ย นะเอาค่าที่ curl ได้เนี่ย ค่าที่ curl ได้เนี่ยนะครับ ค่าที่ curl ได้เนี่ย นะแทนไปเลย แทนไปเลย แทนไปเลยคือเท่าไหร่ นะค่าที่ curl ได้ ตัวเนี้ย โดยที่ไม่ต้อง dot เนี่ย โดยที่ไม่ต้อง dot ไม่ต้อง dot ค่ามากที่สุดนะข้อสองนะ มากที่สุดนะข้อสองนะ ที่ได้มาแทนค่าไปเลย ที่จุดหนึ่ง ลบหนึ่งแล้วก็สอง นะครับนี่ก็จะได้อะไรมา ตัวนี้แทน หนึ่ง ลบหนึ่งก็จะเป็นลบสามนะครับ ลบสามคูณสอง เอ้ยลบหนึ่งเอ้ยนี่หนึ่งคูณกับลบหนึ่งจะได้ลบหนึ่งใช่ไหม ลบหนึ่งคูณสองก็จะเป็นลบสองก็จะได้ลบแปด i แรกตัวต่อมาจะได้อะไรครับ หนึ่งหนึ่งสองก็เป็นสิบสองนะครับ สอง j นะครับตัวสุดท้ายเป็นอะไร สุดท้ายก็จะเป็นหนึ่งคูณกับลบหนึ่งก็จะเป็นลบสอง k นะครับ นะแล้วก็จะได้เวกเตอร์นี้ขึ้นมานะค่าที่มากที่สุดนะครับ ทางที่มากที่สุดก็คือจะได้ลบแปด i นะครับบวกกับ สิบสอง j นะครับบวกกับเลยลบกับ สอง k นะเราต้องหารขนาดมันทิ้งนะครับหารขนาดมันทิ้งก็คือรู้เท่าไหร่ แปด แปด หก สิบสี่ สิบสอง สิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับแล้วก็บวกอีกสี่ ครับจะได้เท่าไหร่ นะครับก็จะได้ สองหนึ่งสอง นะครับเราก็จะได้สองหนึ่งสอง กับสองหนึ่งสอง สองหนึ่งสองตัวนี้ ก็คือจบแหละ ค่าที่มากที่สุดนะแล้วก็เอารูทตัวนี้มาตอบ นะมากสุด มากสุด นะคือสองหนึ่งสอง นะครับ นะ โอเค